สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักฮักแพงทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องบ่าวอีสาน แชนแนล อีกคือเก่าเหมือนเดิม สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มีเรื่องมาเว้ามาจากับพี่น้องอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตู้เทอร์โบนะครับ ซึ่งมีพี่น้องท่านหนึ่งเพิ่นได้สอบถามกับผมเข้ามาทางคอมเมนต์นะครับ เพิ่นได้สอบถามกับผมเข้ามาว่า ตู้เทอร์โบที่เพิ่นใช้นะครับหน้าตู้ ดังแฮงนะครับแต่ว่าเพิ่นถอยมา20เมตร มันเป็นจุดบอดนะครับ เพิ่นเลยถามผมมาว่าเป็นย้อนสาเหตุอีหยังนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับกับผมมีคำตอบนะครับซึ่งเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของกับผมนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่สิเข้าไปในเรื่องราวของตู้เทอร์โบนะครับ ต้องขอเรียนชี้แจงกับพี่น้องนะครับที่ได้ ถามกับผมเข้ามาเรื่องนึงนะครับที่ว่าการรีวิวนะครับ การปะทะกันระหว่างตู้ลำโพงทั้งสองสูตรนะครับ เป็นหยังคือบ่เอาตู้ของจริงนะครับมาเปิดมาทดสอบให้เห็นแน่ว่าซั่นนะครับ ซึ่งกับผมก็ต้องขอออกตัวนะครับว่ากับผมนี่บ่มีงบประมาณนะครับที่จะไปซื้อตู้ สูตรนั่นสูตรนี้มาเปิดให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับ ซึ่ง คลิปวิดีโอนะครับกับผมก็เฮ็ดจากโทรศัพท์นะครับตัดต่อจากโทรศัพท์ซึ่งบ่ได้ใส่งบประมาณอีหยังมากมายนะครับในการจัดทำวิดีโอนะครับ ก็เลยบ่มีงบประมาณที่สิมา ซื้อตู้หรือว่าซื้อดอกลำโพงหรือว่าซื้อ power amp นะครับมาทดสอบให้พี่น้องได้เห็น ได้ รับชมกันนะครับซึ่งก็ต้องกราบประทานอภัยกันแล้วกันนะครับ เอามาเข้าเรื่องเล่ากันนะครับเรื่องตู้ลำโพงนะครับที่เพิ่นถามมาว่าตู้เทอร์โบเป็นหยังคือมีจุดบอดนะครับ จุดบอดเกิดจากสาเหตุหยัง นะครับ สำหรับจุดบอดนะครับบ่แม่นว่าแต่ตู้เทอร์โบได้พี่น้องนะครับ ตู้สูตรใดก็แล้วแต่นะครับมีจุดบอดหมดนะครับ บ่เน้นแต่ตู้เทอร์โบนะครับตู้สูตรอื่นก็มีจุดบอดคือกันนะครับ แม้แต่จุดบอดนั่นจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล หรือมีหลายจุดนะครับก็นั่นก็ขึ้นอยู่กับสูตรตู้นะครับ สำหรับจุดบอดของน้ำเสียงนะครับเกิดจากสาเหตุ ฟังได้พี่น้องนะครับเกิดจากสาเหตุตู้ลำโพง น้ำเสียงมาหักล้างกันนะครับ ตู้ลำโพงแต่ละตู้แต่ละตู้นะครับ ให้น้ำเสียงมาหักล้างกันนะครับ สิเกิดอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลนะครับก็ขึ้นอยู่กับ ตู้สูตรนั้นๆนะครับว่ากระจายเสียงออก ประมาณเท่าใดนะครับกระจายเสียงออกกว้างเท่าใดนะครับ ถ้าตู้กระจายเสียงออกกว้างนะครับ จุดบอดก็สิอยู่ใกล้นะครับ ถ้าตู้กระจายเสียงออกแคบนะครับ จุดบอดก็สิอยู่ไกลแหน่จักหน่อยนะครับ แต่ว่ามีทุกสูตรพี่น้องนะครับ มีทุกสูตร บ่ต้องไปกังวล บ่ต้องไปเป็นห่วง บ่ต้องไปวิตกหยังทั้งสิ้นนะครับ ว่าตู้ของเจ้าของคือมีจุดบอดนะครับ ตู้เทอร์โบของท่านคือมีจุดบอดนะครับ ซึ่งจุดบอดนั้นเกิดได้ทุกสูตรนะครับ ตู้ผีเสื้อของผมที่ใช้คือกันนะครับ ก็มีจุดบอดคือกันนะครับ แต่ว่าจุดบอดจะอยู่ใกล้ตู้นะครับ ประมาณ 5 เมตร 10 เมตรนะครับ ก็มีจุดบอดของเสียงแล้วนะครับ เพราะว่าการกระจายเสียงของตู้ผีเสื้อนั่น ผีเสื้อกระแทกหลังนะครับ การกระจายเสียงของตู้ผีเสื้อกระแทกหลังนั้น มันกว้างนะครับ จุดบอดก็เลยอยู่ใกล้นะครับ ก็เป็นการที่เสียงของตู้แต่ละตู้แต่ละตู้นะครับ มาตัดกัน มาหักล้างกันนะครับ มันก็เกิดเป็นจุดบอดนะครับ ครับ เป็นทุกสูตรเด้อพี่น้องนะครับ เป็นทุกสูตร บ่ต้องไปวิตกกังวลนะครับ ครับ นี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นจากกับผมบ่าวอีสาน แชนแนลนะครับ อาจสิถืกแน่ อาจสิผิดนำจังใดก็ต้องกราบประทานอภัยพี่น้องนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับที่มีข้อมูลเพิ่มเติมแนวใดนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอเด้อนะครับ เพื่อแบ่งปันความรู้ให้แก่พี่น้องเฮาที่ยังบ่ทันได้รู้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ บ่มีหยังหลาย ให้พี่น้องช่องบ่าวอีสาน แชนแนล อยู่ดีสำบายสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ